จิตสะกดแค้น เมื่อสราวางแผนให้แบงค์ไปช่วยติดกล้องวงจรปิดที่ห้องนอนของป้าสำเภาเพื่อหวังจะสะกดจิตให้ใต้จิตสำนึกของป้าสำเภาจากที่เคยทำผิดให้เปลี่ยนมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพลงที่สงสัยจึงย้อนถามสราไปว่า มันจะ work ใช่ไหมไอ้วิธีเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของแกเนี่ย สราจึงบอกไปว่าการที่ฉันทำแบบนี้ ป้าจะเชื่อว่าการพูดความจริงเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ป้าหลุดพ้นจากฝันร้ายได้ สลาเห็นป้าสำเภานอนหลับในทุกๆคืนก่อนหน้านี้ป้าสำเภาก็จะฝันร้ายเพราะติดอยู่ในภาวะรู้สึกผิด กับสิ่งที่ตัวเองทำมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าป้าสำเภาจะได้เงินมาก็ไม่ทำให้ป้าสำเภามีความสุขได้ ยังคงฝันร้ายอยู่ทุกค่ำคืนดังนั้นสราจึงต้องการสะกดจิตป้าสำเภาเพื่อกระตุ้นให้ป้าสำเภาพูดความจริง สราจึงเริ่มทำการสะกดจิตป้าสำเภาที่กำลังฝันร้ายในคืนนี้โดยบอกไปว่าป้าสำเภาหนูกมลเองพูดความจริงมีแค่การพูดความจริงเท่านั้นพูดความจริงป้าสำเภาที่ถูกสรากระตุ้นต่อมจิตใต้สำนึก ก็เผลอพูดบางอย่างออกมาว่าถูกขู่บังคับให้รับเงินจากกิตติเพื่อไม่ให้เอาหลักฐานที่มีไปช่วยเหลือครอบครัวของกมล ซึ่งก็ได้ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจอยู่ไม่น้อยกับวิธีที่จะทำให้ป้าสำเภายอมเผยความจริงออกมา ส่วนกิตติก็ยังคงแอบสะกดรอยตามสลาและได้ข้อมูลบางอย่างมาให้กับกุณรีโดยบอกไปว่าผมตามไปดูพวกมันจนเห็นพวกมันสามคนเดินออกมาผมว่าจากที่เห็นพวกมันสามคนดูสนิทกันแปลกๆนะครับ กุณรีจึงได้รู้แล้วว่าทั้งสามคนนี้ต้องเป็นคนที่คิดจะรื้อคดีเมื่อสิบเก้าปีก่อนของเธอกลับมาแน่ๆกุณรีจึงต้องจัดการทำอะไรบางอย่าง โดยกุณรีนำซองที่มีรูปถ่ายของสลาเพลงและแบงค์ไปยื่นให้ยานินดูเพื่อขู่และฝากไปบอกพวกของสราให้รู้ว่าถ้าคิดจะรื้อคดีเมื่อสิบเก้าปีก่อนมันคงไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ใครที่ทำอะไรฉันฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่เพื่อหวังให้ยานินไปเตือนสราให้หยุดแก้แค้นเธอ เพราะคนอย่างสราไม่มีทางชนะเธอได้ สราเมื่อรู้ว่ากุณรีเข้าหายานินเพื่อขู่ให้เธอล้มเลิกการรื้อคดีก็ยิ่งทำให้สราต้องจัดการทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้แผนของเธอยังคงดำเนินต่อไปได้ โดยสราเข้าไปหาวรนันท์เพื่อจะขอเข้าไปอยู่ในบ้านของเลอธนากุลซึ่งวรนันท์ที่คิดว่าสราน่าจะมีใจคิดช่วยซิดนีย์จริงๆคราวก่อนที่ติดเครื่องดักฟังคงอยากจะฟังว่าซิดนีย์มีนิสัยเป็นยังไง จะได้รักษาถูก ดังนั้นวรนันท์จึงคิดที่จะให้สราเข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อจะดูแลซิดนีย์และหลานคนอื่นๆอย่างใกล้ชิด จะได้ไม่ต้องติดเครื่องดักฟังอีกวรนันท์จึงยอมรับข้อเสนอของสรา เมื่อสรากำลังจะกลับออกไปจากบ้านกุณรีก็เดินตามลงมาด้วยความสงสัยจึงย้อนถามไปว่าเธอไม่ได้ชื่อสราใช่ไหมเธอเป็นใครกันแน่สรานิ่งไปไม่ยอมตอบและขอตัวกลับไป และนำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพลงฟังว่าเธอได้ไปคุยกับวรนันท์เพื่อจะขอเข้าไปอยู่ดูแลเด็กๆในบ้านเลอธนากุล หวังคิดจะเข้าไปหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยเพลงที่เห็นว่าสราทำแบบนี้มันจะดูเสี่ยงอยู่ไม่น้อยจึงบอกไปว่าที่แกเข้าไปอยู่บ้านพวกมันครั้งนี้เราอาจจะได้เบาะแสอื่นเพิ่มอีกก็ได้สราก็หวังจะให้มันเป็นเช่นนั้นเหมือนกันแม้จะรู้ว่ามันอาจจะดูเสี่ยงอยู่ก็ตามแต่สราก็คิดว่าเธอเอาตัวรอดได้ ส่วนจิราที่เป็นห่วงเรื่องคดีของกุณรี จึงถามไปว่าแกจะไม่จัดการอะไรเลยใช่ไหมกุณรีจึงบอกไปว่าหนูจัดการทุกอย่างไปแล้วนะคะ อีกไม่นานหรอกค่ะมันจะต้องชดใช้ให้เรา โดยกุณรีมอบหมายให้กิตติไปจัดการเรื่องของพยานไม่ว่าจะเป็นป้าสำเภา และชยุทธพ่อของคามเรียบร้อยแล้วทำให้จิราเบาใจลงไปได้บ้าง ส่วนวรนันท์ที่อยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับครอบครัวจึงตัดสินใจบอกกับทุกคนไปว่านันคิดว่านันจะให้สราเข้ามาอยู่ในบ้านค่ะ ให้เข้ามาช่วยดูแลหลานๆกุณรีที่ได้ฟังก็รู้สึกดีเหมือนกันเพราะคิดว่ายิ่งศัตรูอยู่ใกล้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นซึ่งในตอนนั้นสราก็เข้ามาหาทุกคนเพื่อจะบอกถึงหน้าที่การทำงานของเธอที่จะเข้ามาคอยดูแลเด็กๆทุกคนในบ้านให้อยู่กันอย่างราบรื่นและมีความสุขมากขึ้น ต่อมาสราก็เข้ามาหาหลักฐานในบ้านของกุณรีในเมื่อหาอะไรไม่เจอสราจึงต้องใช้วิธีสะกดจิต เมื่อสราเจอกุณรีที่บันได กุณรีที่สงสัยจึงย้อนถามไปว่าเธอคิดจะทำอะไรกันแน่สราจึงบอกไปว่าฉันมีธุระต้องจัดการ พักเดียวกุณรีก็รู้สึกวูบขึ้นมาและค่อยๆหลับไปสราเข้าไปประคองร่างของกุณรีเอาไว้และพาเข้าไปในห้องนอนก่อนจะจัดการสะกดจิตกุณรี จนรู้สึกกลัวขึ้นมาและยกมือไหว้สราที่กำลังบีบคอกุณรีอยู่เพื่อเค้นถามไปว่าหลักฐานอยู่ไหน กุณรีที่กลัวก็เผลอหลุดปากบอกที่ซ่อนนั้นให้กับสราได้รู้ สราจึงหาโอกาสแอบย่องเข้าไปในห้องทำงานของจิรา และไปลองค้นที่โน้ตบุ๊กของจิราที่วางอยู่บนโต๊ะทำงาน เพื่อหวังจะเอาหลักฐานบางอย่างออกมา แต่พอเมื่อสราเดินออกมาเจอกุณรีที่พยายามจ่อปืนมาที่เธอ และยิงขู่ออกมาหนึ่งนัด ทำเอาสราตกใจมาก หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาห้ามกุณรีเอาไว้ เพราะไม่อยากให้เกิดคดีซ้ำรอยเหมือนเมื่อ สิบเก้า ปีก่อน เมื่อสราทำให้ทุกคนในบ้านเลอธนากุลเริ่มระแวงกุณรีมากขึ้นแทนที่จะเป็นเธอ จึงทำให้ทุกคนต่างไม่พอใจในการกระทำอันรุนแรงของกุณรี ที่ก่อนหน้านี้ใช้ปืนขู่จะทำร้ายสรา จนทำให้กุณรีที่ไม่ยอมรับผิด เกิดภาพหลอนเห็นว่าทุกคนกล่าวหาเธอว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่สร้างปัญหาภายในบ้าน กุณรีที่สติแตกจึงทำร้ายตบหน้าตัวเองต่อหน้าจิรา ก่อนจะโวยวายเสียงดังออกไปว่า คุณแม่เลี้ยงหนูมายังไง หนูถึงได้เป็นคนแบบนี้ แล้วกุณรีก็อาละวาดอย่างหนัก กรีดร้องออกมาเหมือนคนบ้าคลั่ง โดยไร้สำนึกในความผิดที่ตัวเองก่อขึ้น แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ